สำหรับลุคนี้นะคะ ใครที่อยากแต่งตามนะคะ สามารถแต่งตามได้เลยนะคะ มีทุกขั้นตอนตั้งแต่แต่งหน้าถึงทำผมเลยค่ะทุกคน ไปเลย
ตอนนี้นะคะคือไฟไหม้แล้วค่ะทุกคนลุคตรุษจีนวันนี้แล้วเราก็มีนัดแบบดู ดูงานข้างนอกด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรีบแต่งหน้านะคะ มันจะออกมาเป็นยังไงก็ รอชมนะคะว่ามันจะ <laughs> คือจะเร็วที่สุดนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าหน้าเราก็จีนอยู่แล้ว เฮ้ยแต่ว่าเรากันคิ้วนิดนึงไหม หรือไง เฮ้ยเราเอาคิ้วออกนิดนึงดีกว่า มันไม่ได้ มันบ่ได้เลย คิ้วคิ้ว เสร็จแล้ว อืม แล้วก็ลงรองพื้นค่ะทุกคน คือเราเตรียมผิวลงสกินแคร์เสร็จแล้วเนาะ ลงรองพื้นให้ทั่วเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงซ้ำตรงที่เราอยากปกปิดเห็นไหม มันจะมีรอยสิวกรุบๆ แล้วก็เอามาโปะไปก่อน อารมณ์คอนซีลเลอร์นะคะ อารมณ์นั้น แค่นี้ รอยบนหน้าเรามีแค่นี้ เราก็ใส่แค่นี้ เราก็อย่าเพิ่งเกลี่ยเนาะ ให้น้องเซ็ตตัวนิดนึง ต่อไปนะคะทุกคน มันเสียว เพราะว่าเรารีบไงคะ เรารีบ เรารีบ รูดแก้มเลยจ้า รูดแก้มต้องเบอร์นี้นะคะ ต้องแบบ ใต้ตานิดนึง เพราะว่าเราเป็นสาวจีน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วมาแตะๆตรง ตรงนี้เราลงอันนี้ไว้ ฟองน้ำก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงแป้ง แป้งฝุ่นนะคะทุกคน ลงไปเลยแป้งฝุ่น ทรานสลูเซนต์ แป้งโปร่งแสง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงแป้งอัดแข็ง ซึ่งมีความบางเบาอยู่นะคะ ของอีกริป ของอีกริป คอด้วยเนาะ <laughs> แอบลอย คอด้วยคอด้วย เสร็จเสร็จเสร็จ บล็อกตาบล็อกตาต้องเป็นสีส้ม บล็อกตาส้ม เท่านั้น เพราะเราเป็น เราเป็นลูกคนจีนอะเนาะ ก็บ้านเราอยู่แถวพนกอะ ก็บล็อกตาสีส้มอุ๊ย เดี๋ยวเราเอา เอาอันนี้ลงก่อนดีกว่า จะได้แบบ จะได้แบบส้มไปอีก อันนี้เป็น เป็น glitter นะคะ แต่ว่าเนื้อออกเป็น ส้มๆนิดนึงเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน ต้องเห็นแหละ เสร็จแล้วก็ blend นะคะ เอา เอาสีเดิมเมื่อกี้ ถมลงไป ก็ได้แบบนี้ แล้วก็ ลูกคนจีนเราต้องมี dolly eye เพื่อความแบ๊ว อุ๊ย อันนี้น้องหายไปไหนอ่ะ ดูดิ โบเบเลย อุ๊ย น้องหล่น น้องหล่น เห็นแล้ว เห็นแล้ว น้องหล่น คือมันเยอะมาก แต่ทำไมน้องหล่น น้องรีบหล่นจังเลย ยิ่งรีบอยู่ เอามาเขียนตาล่างมา อุ๊ย เป็น feel แบบ dolly eye แบบดุ้มดุ้มเลยค่ะ แล้วก็ อุ๊ย เริ่มหล่นแล้วนะคะ เริ่มหล่นละ เอาไฮไลท์นะคะ มาถมอีก ไอ้ที่เป็นฝุ่นอะมาถม ขี้ตา ก็มา ขี้ตาก็มาค่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันดูแบบ ดูสกปรกจัง หรือว่าเรารีบ ก็ไม่นะ แล้วก็เอาสี สีที่เราบล็อกตามา มา มา มาลงตาล่างด้วย ยิ่งรีบอยู่ยิ่งหาไม่เจออีดอก เอาใช้พู่กันเล็กๆนะคะ แบบนี้ ตามเลยนะคะ ตามเลยนะคะ ไม่อยากอธิบายเยอะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราจะไม่เสร็จ ก็ไม่มีอะไรเยอะ ก็เหมือน everyday look ปะ เราเป็นลูกคนจีนอยู่แล้วไง แต่ก่อนดัดขนตาเสร็จปัดมาสคาร่าค่ะทุกคน ดัดให้งอนแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ กรีดตา เราขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าตาเราแบบเล็ก ต้องกรีดให้มันออกไปอย่างนี้ จบ เฉียวๆตกๆนิดนึงนะคะ ตาตกนิดนึง เริ่มปุ๊บ เราก็มาปัดขนตาล่างต่อนะคะ ลืม แล้วก็เราจะเขียนคิ้วก่อน เขียนคิ้ว เขียนคิ้ว เขียนคิ้วรอ คิ้วต้องเป็นทรงเล็กและตรง เพราะเราเป็นลูกคนจีน เราอย่าลืม เราเป็นลูกคนจีนนะคะเราก็จะมาปัดคิ้วนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ขนตานะคะ เริ่มไล่จมูกค่ะทุกคน ไล่จมูก คือเราตั้งใจนะคะ เราก็เลยไม่พูดคลิปนี้ เพราะเราแบบนิ่งอยู่ ไล่จมูกนะคะเสร็จแล้วนะคะ ปลายสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคในคลิปนี้ แต่ว่าเราไม่ได้ค่อยพูดนะคะ ก็เมนไว้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาตอบทีหลัง แต่ว่าคลิปนี้คือเรารีบทำ เราก็เลยไม่อธิบายมาก ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็เมนไว้ เดี๋ยวมาตอบนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปตอบก็ได้ ถ้าเยอะ ถ้าไม่เยอะก็จะตอบในเมนเลย ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์นะ บาปนะ ดูแล้วไม่กดไลค์กดแชร์ไม่ใช่กดกด sub กด sub กด sub ให้หน่อย please please ขอร้องล่ะ ต่อไปนะคะก็ทาปาก ปากแดงไปเลยไหมล่ะ ปาก แล้วก็เฉดหน้านิดนึงนะคะ แต่ว่าคนจีนเขาไม่เฉดหน้าเยอะเนาะเขาจะเป็น feel แบบหน้าขาวๆ เราก็เอานิดนึง ไม่ไม่เน้นมาก เอาขอบขอบหน้าอะไรเงี้ยเนาะ นิดนึงนิดนึง อืม อืมกรอบหน้ากรอบหน้าเราต้องชัด แต่เราไม่เฉดหน้าเล็กนะคะ เอาแบบ พอพอพอดีพองาม ทำผมทำผม
ตรงนี้นะคะเราก็จะมาหนีบผมกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเคลียร์ผมให้มันตรงเรียงเส้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลอนนะคะ เก็บผมโดยเราจะลอนออกนะคะ ใช้ไฟแบบ กลางๆนะคะ ให้มันเป็นรอนคลายค่ะทำเป็นช่อๆแบ่งเป็นสองชั้นนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้หวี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 เคลียร์เส้นผมแล้วก็มาช็อตโครนให้มันพองนะคะนี่เลยค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ ช็อตเป็นชั้นๆนะคะ ช็อตให้เพื่อให้เรามีเนื้อผมเยอะ เสร็จแล้วค่ะ complete look นี้นะคะ เป็นสาวหมวยตรุษจีน ขออังเปาในไข่เฮียนะคะสำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทำตามนะคะได้เลย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มากนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย